แล้วแต่งเริ่มติดเที่ยวเนี่ยชีวิตวัยรุ่นมันเริ่มเริ่มต้นแหละแต่งเลือกย้ายที่พักเพื่อให้ติดกับที่เที่ยวเพื่อกูประหยัดค่าค่ารถมีบัตรเครดิตสี่ห้าใบอย่างเงี้ยพี่สักพักมันก็เริ่มเที่ยวใบนี้ max เอาว่ากูไปกู้ personal loan มาโปะดีกว่าพี่พอเข้าเดือนเดือนที่สี่เริ่มใช้บัตรเครดิตเหมือนเดิม ทีนี้สองเด้งเอามือถือไปขายเพื่อไปเที่ยวจำนำกับเพื่อนยังกินของดียังหรูหรานู่นนั่นนี่ยังแบบยังใช้ชีวิตแต่ก็ยังเที่ยวจะตายด้วยวิธีการไหนดีวะที่กูจะไม่เป็นหนี้แล้ววันนั้นนะพ่อโทรมาคนมันสติหลุดอะจะตายไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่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 ไม่เป็นไรพ่อมีเงินเยอะ เดี๋ยวพ่อจ่ายให้หมดเลยค่าบ้านค่ารถเดี๋ยวจ่ายให้จากวันที่แต่งฟื้นขึ้นมากลับเป็นแต่งคนใหม่พี่แต่ไม่เคยใช้เงินอนาคตอีกเลยแต่งใช้เงินแบบมัธยัสถ์รู้กินรู้ใช้มันจะสอนเราเองด้วยอัตโนมัติว่าสิ่งที่เราทุกข์ทรมานทั้งหมดเราไม่อยากกลับไปเป็นแบบนั้นอีกแล้ว Your life your play คุณเล่นเองคุณทำเองนึกถึงคนที่รักคุณให้เยอะๆ